ตรงนี้ ตรงนี้นะ
อันนู้นคือฝั่งพม่าหรือเปล่า อันนู้นคือฝั่งพม่าเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหมลูก
ใช่
มีธงพม่าให้ด้วย
อันนี้คือฝั่งพม่าค่ะ
ข้ามแม่น้ำรวบไปนะ
ฝั่งพม่า นี่ฝั่งพม่า อันนี้คือแม่น้ำแม่สายสำหรับกั้นชายแดนไทยกับพม่า ที่จะเห็นแวบๆเส้นเล็ก
ก็บ่ต้องยุ่งยุ่งอยู่นะเขาก็กลัว
ๆ เราจะรีบเดิน เพราะว่าหวาดเสียวเหลือเกิน เสียวมาก สูงมากค่ะ สูงมาก อันนี้ฝั่งดอยวาว นี่เราจะมาทำบุญ ทำบุญตรงนี้ เป็นเศรษฐีสุดคน